ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ เรารู้ว่าหลายท่านต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด น้ำท่วมครั้งใหญ่ทำให้บ้านเรือนเสียหายธุรกิจหยุดชะงัก และหลายเครื่องเชื่อมที่ใช้ทำกินอาจได้รับผลกระทบเช่นกัน บริษัท วรชาติกรุ๊ป จำกัดเราเข้าใจดีว่าเครื่องเชื่อมไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่มันคือ รายได้ งาน และอนาคตของหลายครอบครัว เพราะแบบนั้นในสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้เราขอเป็นอีกหนึ่งแรงเล็กๆ ที่ช่วยแบ่งเบาภาระของทุกคน ลูกค้าทุกท่านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไม่ว่าคุณจะซื้อเครื่องเชื่อมรุ่นไหนจากเรา เรายินดีตรวจเช็คสภาพเครื่องเชื่อมให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายในการตรวจเช็คเบื้องต้น เพียงนำเครื่องที่เสียหายมาที่ศูนย์บริการของเรา ทีมช่างของเราจะทำการตรวจเช็คภายในอย่างละเอียดทั้งระบบไฟฟ้า ระบบบอร์ดภายใน ชุดจ่ายไฟ และสภาพคอย รวมถึงความชื้นที่มาจากน้ำท่วมซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เครื่องไม่ทำงาน ทุกขั้นตอนของเราตรวจด้วยมาตรฐานเดียวกับโรงงานผู้ผลิต ปลอดภัยโปร่งใสและแจ้งผลให้ลูกค้าทราบทันที และเพื่อให้เครื่องเชื่อมของทุกท่านปลอดภัยที่สุดอย่าเพิ่งเปิดเครื่องเชื่อมที่โดนน้ำเด็ดขาดเพราะอาจทำให้ระบบไฟฟ้าลัดวงจร และเสียหายหนักขึ้นได้ แนะนำให้นำเครื่องมาที่เราหรือโทรหาทีมงานเพื่อปรึกษาวิธีดูแลเบื้องต้นฟรีเช่นกัน เรารู้ว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่ยากลำบากสำหรับหลายคนแต่ขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้เผชิญวิกฤตนี้เพียงลำพัง บริษัท วรชาติกรุ๊ป จำกัดขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกท่านและพร้อมดูแลเครื่องเชื่อมของคุณอย่างดี เพื่อให้คุณกลับมาทำงานได้อีกครั้งโดยเร็วที่สุด นำเครื่องเชื่อมของท่านมารับบริการตรวจเช็คฟรีได้ที่ศูนย์บริการ Rilon Thailand หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า สี่ ห้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เราจะอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลคุณเสมอ ขอบคุณค่ะ